ฉันแนะนำให้เราสำรวจบริเวณนี้
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
ระยะทางระหว่างเราช่างมาก
safe zone
ฉันถูกโจมตีโดน ได้เวลาไปแล้ว พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ ช่วยด้วยได้โปรดฉันถูกโจมตีโดน
ฉันสงสัยว่าเราจะเจอบางสิ่งที่นี่ ฉันแนะนำให้เราสำรวจบริเวณนี้ มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
ไปทางนี้กันเถอะ ลืมไปซะเถอะ อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้ มีอีกทีมอยู่ พวกนั้นกำลังโจมตีเรา ฉันกำลังชาร์จเกราะ เจอไปสำรวจทางนี้กันเถอะ มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน มีคนยิงมาที่ฉัน กำลังสู้กับศัตรูกำลัง reload ศัตรูถูกน็อกแล้ว กำลังสู้กับศัตรู กำลัง reload กำจัดศัตรูแล้ว
การสังหารนั่นคือ
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน มีวง safe zone อยู่ใกล้ๆ เวลาเหลือไม่มาก กำลัง reload ฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลังรักษาบาดแผลอยู่ อีกครึ่งนาที วง safe zone อยู่ใกล้ๆ ไปทางนี้กันเถอะ
นั่นมันเจ๋งไปเลย
skill ultimate ของฉัน
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว มาเริ่มการทดลองกันเลย
เกือบจะถึงแล้ว เราอยู่ใกล้วง safe zone
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังลงมา ของขวัญจากเหล่าเทพ
ฉันสงสัยว่าเราจะเจอบางสิ่งที่นี่
มีแบตเตอรี่กรอบ
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
ฉันสงสัยว่าเราจะเจอบางสิ่งที่นี่
กำลังสแกนพื้นที่
โยมีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมาสู่พื้น
กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป
พบศัตรู
skill ultimate พร้อมแล้ว
พบศัตรู
ใช้ก๊าซพิษแล้ว
ประทานพลังแห่งการ
กำลังถูกยิงใส่ เป้าหมายทดลองถูกน็อกแล้ว
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
กำลังรักษาบาดแผลอยู่
กำลัง reload
มีคนอื่นมาแต่พวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วยกำลังยิงต่อสู้
กำจัดศัตรูแล้ว กำลังสแกนพื้นที่
มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
กำลังสแกนพื้นที่ มีคนยิงมาที่ฉัน อยู่ในการต่อสู้ กำลัง reload ศัตรูถูกน็อกแล้ว
กำลังถูกยิงใส่
อยู่ในการต่อสู้กำจัดศัตรูแล้ว
ใช้ควันก๊าซแล้ว
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน พบศัตรู
พบศัตรูแล้วอยู่ใกล้ๆ
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน มีศัตรูอยู่ตรงนี้ อยู่ในการต่อสู้ศัตรูถูกน็อกเข้าแล้ว ทำได้ดีมากกำจัดสมาชิกราย
มีโล่น็อกดาวน์ตรงนี้ เลเวล 3 Skill ultimate พร้อมแล้ว
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
เจอแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลมีโล่น็อกดาวน์ตรงนี้เลเวล3
โจมตีโดยสองทีม
กำลัง reload
กำลัง
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้วกับเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เจอศัตรู อยู่ในการต่อสู้
<laughs> โจไซยังกับแมลงวัน
เยี่ยม คุณเป็นผู้นำสถิติสังหาร
มีผู้นำสถิติสังหารคนใหม่ก็แค่มดปลวกอีกรายในความคิดเห็นของฉัน
ฉันปลิดชีวิตของศัตรูแล้ว
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังหาสิ่งนี้
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน อยู่ในการต่อสู้ กำลัง reload กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
เป้าหมายทดลองตรงนี้
นอกศัตรูอีกรายแล้ว กำลังสู้กับศัตรู
เป้าหมายทดลองเสียชีวิตแล้ว
รอบที่สอง
ได้ไปร้านสุดท้ายของพวกเขาแล้ว amigo โอ้เย่
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
skill ultimate พร้อมแล้ว
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มแล้ว
กำลังชาร์จเกราะของฉัน มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวล3
กำลัง reload
กำลังชาร์จเกราะ
กำลังรักษาบาดแผลอยู่
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวล3
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วมาเริ่มการทดลองกันเลย
ไปทางนี้กันเถอะ
ประจำบอร์ดที่นั่งดีตัว
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ เหลือแค่1 นาที มีวง safe zone อยู่ใกล้ประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลัง reload
skill ultimate พร้อมแล้ว
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว ช่างดีจริงๆ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มี care package กำลังส่งมา
รางวัลใน care package นั่นอาจเป็นตัวแปรตัดสิน
กำลัง reload
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมาทางนี้
กำลังสแกนพื้นที่
ประจำบอร์ดที่นั่งตีตัว
รอบที่3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลัง reload กำลังสแกนพื้นที่
กำลังถูกยิงใส่ ช่วยฉันด้วย
กำลังยิงต่อสู้
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน กำลัง
ช่วยฉันด้วย
ฉันลุยแล้วนะ
กำลังโดนยิง
กำลัง reload ฉันลุยแล้วนะ
พบเป้าหมาย
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอน็อกศัตรูนั่นแล้ว โอ้ดูสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา กำลัง reload
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
กำลังโดนยิง
ประทานพลังแห่งการมองเห็น อยู่ในการต่อ
พร้อมแล้วน้องอีกรายแล้ว
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน ฉันชำระกายด้วยโลหิต มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
กำลังยิงต่อสู้ กำลังโดนยิง
กำลัง reload อยู่ในการต่อสู้น็อกดาวน์หมู่
ศัตรูนั่นถูกต่อยร่วงแล้ว
สู้ลำพังอาจตายเร็ว สมาชิก กำลังพักรักษาตัว
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้ มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล 3
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มี care package กำลังส่งมา
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวล3
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
กำลังรีบเริ่มสร้าง item กำลังมานะ amigo
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้ ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
วางฐาน
ไปทางนี้กันเถอะ ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
ช่างเป็นประสบการณ์ที่เปิดโลก
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้ อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้ มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป
กำลังขว้าง Arc Star กำลังขว้างระเบิดเทอร์ไมต์
ระเบิดมา กำลังโดนยิง พวกนั้นน็อกฉันแล้ว ฉันขอบคุณความช่วยเหลือของคุณ